สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลเช่นเคยครับผม มื้อนี้ไม่มีหยังหรอกครับผมกินเลี้ยงครับพี่กับน้องนี่นะครับผมอยู่บ้านเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะเบิ่งลูกหลานก็หลายครับผม เบิ่งครับ ครับผม
มันคือจำบ่อยู่
นี่ครับผมย่างปลาหมึกกับกุ้งครับผม เบิ่งอันนี้ลิงครับผมลิง
หยิบใส่กล่องเลย อยากแห้ง
กินเลี้ยงปีใหม่ครับผมอันนั้นแม่เนาะอันนั้นแม่ นี่ครับผมบรรยากาศบ้านนองเฮากับจังสีแล้วครับมวนมวนหลาย วันนี้ครับกุ้งเต็มเลย กุ้งอันนั้นปลาหมึกครับผมกำลังเฮ็ดยำอยู่ตอนนี้
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นนะข้าวปุ้นมานิดหน่อยก่อนแม่
โอ้ยอยากกับมาตากินเองสิ
หนูบักกี้โอ้เขาว่าเอาข้าวปุ้นหนูบักกินผัดเอาอยู่บ่ลูก
ครับยังบ่ทันสุกอยู่ครับผม ยังบ่ถ่ายกินกุ้งก็ไม่นั่นบ่จะสิกินอันนี้ฮะ
เดี๋ยวเขาไปขนมมาให้เสื้อสองเสื้อ
อันน้ำจิ้มกับอันเทออกเด้อแบ่งให้มันทั่วถึงกัน
ให้เคียงมีดละแม่เอามา
ครับผม
ซอย
เชียงหน่อยอยู่ใส่
บรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ ลมก็ เย็นจะจอยเลยลมก็ได้ อันนี้ก็หลานครับผมทั้งสองคนครับ อันนั้นก็หลานสาวอีกผู้หนึ่ง อันนี้ก็ลิงครับผม อันนี้ก็ลิง หลานสาวกัน นะครับผมอันนี้แฝดสยามครับผม แฝดกีเดอร์ กำลังเฮ็ดยำครับผม ยังล่ะ เฮีย
ยำคนไปกับตา
ใกล้แล้วว่ะ
ไปแล้ว
แต่แล้วก็จานเริ่มก็มีน้ำในจังหน่อยก็ดี เนาะ ยำ นี่นะครับผมบรรยากาศบ้านนอกเฮาจังสี่แล้วครับมวนซืนโฮแซว นี่ครับผม
นี่ไม่นี่มาพี่มาพี่พี่เพ่ขนมเลยพี่
บนครับเป็นตาไปกรอบๆอยู่ครับผมเบิ่งเอา
เอา
ให้มาติ้วติ้ว
เอาที่ลาลูกเอาที่
นี่ครับผม
หัวที่เอาเลยหลาย เอาที่เราลูก
กินเลี้ยงปีใหม่นะครับ อันนี้กินเลี้ยงปีใหม่อยู่บ้านผมเองครับผม อันนี้กินเลี้ยงปีใหม่อยู่บ้านผมเองมื้ออื่นก็จะไปกินอยู่บ้านเมียนะครับเนาะ เอาใส่ถาดมีถาดใส่บ่มุก
อันนี้
กินอยู่บ้านเมียนะครับเนาะ มื้ออื่นมื้อนี้กินอยู่บ้านเจ้าของกัน เบิ่งครับสมุนหลายแห้งตายเป็นกรอบเลยพุ่น มีแต่บักคักๆทั้งนั้นเลย
พี่ทาพี่ทา สุกแล้วก็เทใส่ถาดนี่เอาลงไป
คากมูนั่นลิงสองตัวนะครับผมแฝดดื้อแห้งโพด
ใจ
อย่างปลาหมึกกับกุ้งครับผมแล้วก็เฮ็ดยำ
จ้าเลยอันนี้สุกยังสุกแล้วไปซอยเลย
เอ้ยให้เด็กให้เสือมันกินก่อน
มันคือจังออกน่ะ เออมันก็ออก ใช่เลย
ขายเดี๋ยวจะทำอย่างนี้เนาะ
เปิดดีๆได้อย่างเฮียได้แม่เฮียปั๊บนี่ผิดพลาดเลยได้อนั่น
บ่เห็นหูแกะบ่ได้
เฮียปั๊บนี่จะตั้มไม่ยากเลยได้นั่นจะฮู้ว่านั่น
ไปเก็บเปิดแม่เท่าเลยแม่
มาแกะน้ำจิ้มเนี่ย
ที่คนนี้ก็ลุกก็ลุก
น้ำจิ้มของแซ่บแห้งได้นั่นฮู้ว่านั่น
กินเบิ่งขนมนั่นเท่กินแหละ
โอเคครับผมแค่นี้ก่อน เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเข้าแถว
พูดบอกน้อยๆก่อน
มาเข้าแถว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวกัน
ไป
เข้าแถวเร็ว
ไปขอแถวนะแม่อ้อม ป้าเอาออกแล้วป้าออกแล้ว
มาเร็ว มานี่ มานี่เร็วเอาคนมาเข้าแถวนะเร็ว
ไปเขาแถวที่ละลูก
เอาแถวนี้ เข้าแถว
ไปเขาแถวน้ำหนอง
ขอแถวลูกขอแถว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 
เร็วเข้าแถวเร็ว
ลูกป๋าแพ้ไปให้
ปักใจก่อนโมเนี่ย
ใจ
ฮะปักใจว่ะ
แล้ว
ลูกคอยพ่อเก่า
ลูกไหนไม่ลูกไหนไม่กรอบขั้วเด้อ
อ่า
แต่ว่าลูกแม่ใจซ่องให้ทุกคนแต่ว่าให้ซ้ำกันหมดทุกคน
อ่า
ให้ซ้ำกันหมดทุกคน
ที่ผ่าน
น้องใจ แม่นว่า
เอาให้ถือ
เอาหวัดดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้ น้องออม
โอ้ยน้องอ้อม
อันนี้ผัดน้ำพริก
ไปลูกไป
อันนี้น้องพันหวัดดี
อ่า
หวัดดีกันหวัดดีกัน
จ้า
ยกขึ้นสูง เอา ไป
อ่า
มาพี่ใจ
อันนี้น้องทิวอ่ะ
มาพี่มาพี่
น้องทิวอ้าวหวัดดีกันหวัดดีกันครับก่อน ครับก่อนเอ้ยอันนี้
อาจารย์ก็ลูกดูจ้ามัน
น้องพริก
เอาพี่มาหาแม่
เอา
จ้ากัน
ลูก
ไอ้ทิวที่ใหม่มา
เอาแม่มานี่เอา
เราแน่นอน
เอาเร็ว
เอามาที่ไหนจะไปที่มึงกินได้สิแม่
จะคอยแกะ เด็กหน่อยแกะเด้อแกะโชว์
เอาเอา
แกให้เบิ่ง
แกซ่องไทย
แกะโชว์แกะโชว์
ได้ซ้ำกันหมดทุกคนเด้อ
แก
ทิว
น้องอ้อมไปใส่ละลูก
ลาลาลาแกซ่องแกซ่อง
เอาซ่องไว้แม่แกทิว
แกนางลงนางลง
น้องอ้อมมาแกะให้พี่ลูก
แก
มาแกะให้ลุงเชนนะเมืองกาญแล้ว
เอาไปถือไปถือให้ปะไว้ค่ะ
เออถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเร็ว
เอาว้าวว้าวว้าว
พูดลูกคอยเร็ว
สต็อปเพลง นี่นะสีเอาเบิ้งของคุณแม่เบิ้ง
YouTube
เบิ้งของคุณแม่เบิ้ง
อันนี้อันนี้เดี๋ยวอันนี้
บีออกมา บีออกมาของคุณแม่
เออ
เฮ็ดจังซี่แม่
แม่ถือไป
เอาน้องพานน้องพิง
สิบอก
ยัด
เอาถ่ายรูป
บีออกเลย เอาหลาย
เอาถ่ายกับแม่เนาะ
โอ้นั่น
ๆบีออกเบิ้งเออ
ของน้องทีมแล้วของหนูเบิ่งนั่น
เบิ้ง
นี่ของน้องอ้อมยิ้มใส่กล่องลูก
ลามาพี่ลูก
น้องทีมมาพี่ลูกมาพี่
บีออก
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งลูกอีนกยักษ์
อ่า
เออ
บีถือซองนำ
โอ้ย
ถือลูกถือซ่อง
บีออก
มันสิเสียใส่ซองไว้
ยิ้มใส่กล่องนำ
ของแม่แบ่งพันแมันบ่คือหลาย
ไหแต่ละคนไหแกเบิ้ง
แกให้ลูกที่น่ะ
บีออกบีออก
แก
อ่า
ให้ปลา
ได้หลายบ่น้องอ้อม
ยิ้มน้ำดิจ้ะยิ้มน้ำ
เอ้ย
ไปถ่ายปลาเบิ่งยิ้ม
ไห เอ้ย
อุ้ย
ไห
ใช้ของน้องเที่ยวใช้ของน้องเที่ยว
เบิ้งของคุณแม่
แม่บอกว่าอีแม่สิบ่เอาเงินเดือนน้ำข่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปแล้วจ้ะ